อย่าขึ้น อย่าขึ้น อย่าขึ้นไป ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง พาลูกชายเล่นแถวเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้ สาวการ์ตูนแก่หมากขาม บ่าวภูไทก็เลยเอาลูกชายมาเล่นแถวเฮือนเฮาเลยพี่น้อง เฮือนเฮาแต่ว่าทันได้มุงหลังคาเนาะพี่น้อง ยังเช้าคือเก่า รับทราบลูกชายมาเล่น ขี่รถเด้พี่น้องเอ้ย นะ โอ้ บายบายป้าลุงอีก โอ้ย เก่งเด้ พอแต่พรเปิดกล้องละบายแล้วพี่น้องเอ้ย ไหว้โลดพี่น้อง บ่แม่นไหว้ เพิ่นไหว้ เพิ่นฮู้จัก ไหว้ดู ทุญาดู ทุญา ทุญา ทุญาลูก ทุญาดู นั่น ทุญา โอ้ย เก่งเด้ เก่งแท้บักหำนี่ ป่ะ ป่ะ พ่อยู้ป่ะ ลง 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 ไป พ่อสิยู้ไปป่ะ พ่อยู้มา พ่อยู้เนาะ ยู้ลูกชายไปก่อนพี่น้อง บ่ออก บ่ลง ลง ลงก่อน ลง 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 พ่อสิยู้นี่ ออกนี่ ลงไป ยู้พี่น้อง ยู้ก่อน ยู้ลูกชายเล่นก่อน เล่นแถวนี้แหละพี่น้อง แถวแคมเฮือนหั่นแหละ ยู้มันบ่อยากไปไปได้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นรถอยู่แถว อันนี้เขาต้องอยู่แถวดินเพียงเนาะพี่น้องเนาะ เขาลาดปูนเนาะพี่น้อง อันนี้ดินขุม เพิ่นสิมายู้ใส่ มันก็บ่ไปแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็เฮือนเฮานะพี่น้องเนาะ คือเก่าพี่น้อง ใกล้สิฮอดหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย โถ่ ตบมือแล้วเพิ่น แบบ เหยียบขี้ควาย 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 โอ้ย เออ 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 น่ะ เออ น่ะ เออ เบิ่งหยังลูก เบิ่งหยังวะ น่ะ ขึ้นมาเล่นในหม่อง เอาขี้ดินถมเลยพี่น้องเอ้ย ในหม่องนี่แหละพี่น้อง หม่องเฮือนแหละพี่น้องเนาะ สูง สูง ขึ้นสูง ขึ้นสูง ขึ้นสูงโลดนะ
ขึ้นสูงจังนะ
ย่านงัว
ย่านงัวบ่
ย่านงัว
สิหำบ่
ย่านงัวกินหำแล้วขึ้นมาเล่นอยู่สูง เออ พุ่นน่ะ
สิบ่รับเลี้ยงเช้าซะบ่ได้เหรอ
โทษ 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 ไป ไปบ่ได้ พ่อไปบ่ได้ ไป ง่าย ยัง ฮะ โอ้ย เออ เออ งัวมานะ ย่านงัวพี่น้อง งัวมาใกล้ สิตกแล้ว ตกแล้ว ย่านงัว ย่านงัว ขอโทษขออภัยพี่น้อง ลูกชายย่านงัว อ๋อ ย่านงัวนะพี่น้องนั่น ย่านงัวลูกชายนะ บ่ย่านลูก บ่ย่าน บ่ย่าน ไปเลย พอไล่ ฮึ ฮึ บ่ มาใกล้งัว มาใกล้ข่อย ลูกข่อยได้ ตีได้ ไล่ดู ไล่ดู ฮึ ไล่ดู ฮึ ไล่ดู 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 เออ น่ะ บายบาย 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 บายดู บายบาย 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 บาย โชค บายเด้อ โชคเอ้ย เรื่องงัวพี่น้องเอ้ย โธ่ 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 โชค โธ่ โธ่ โชคเอ้ย นั่น อ้าว นั่น สิล้ม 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 เออ เห็นหมากกะทัน หมากสีดาตกก็ เออ ฮู้จักความแท้ ห้ามฮู้จักความแท้ ไป พ่อพาไปปะ ไปเด้อ ไปเด้อ เซาแกะหมากขามขายพี่น้องเอ้ย เจ้ากระตุนแกะหมากขามขายยังบ่ทันแล้ว ประมาณสอบหนึ่งพี่น้อง ก็หมดสี่สอบครึ่ง นี่ครึ่งสอบ มันยังอีกสอบหนึ่ง โอ้โถ ขึ้นสูงแต่ว่า ลง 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 โถ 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 เบิ่งไผนะ เบิ่งไอ้ลุยบ่ เบิ่งไอ้ลุยขี่รถนะ จะขึ้นได้ลูกเอ้ย สิตกได้ เออ ลุย เถอะ เออ จะขึ้นมา จะขึ้นมา อย่าตก อย่าตก ลง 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 ดื้อลูกชายครับพี่น้องเอ้ย ดื้อขนาด โอ้ ขึ้นมาสูงๆ โอ้ย นั่น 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 เดี๋ยว ตกแล้วจังหน่อยนี่ โอ้ ความดื้อของเพิ่น ห้ามสิไปไสลูก หึ ไสสิไปไส โอ้ ตบมือลายให้อีก ตบมือลายเด้อ ตบมือลายเด้อ โชค โชค ตบมือลายดู โอ้ เป็นคิงไข้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดอีก เป็นอะไร ซ้ำมื้อดีสิมีไข้ ลูกชายกับพี่น้อง จักเป็นหยังโลด มีแต่ไข้ อากาศมันเปลี่ยนนะพี่น้อง มันหนาว ฝนตกเมื่อวานนิดนึง อากาศเปลี่ยนตลอด มาพ่ออยู่มา มาพ่ออยู่มา จับดีๆ ดีๆ ย่านตกเด้ อย่าขึ้นสูงไหม เจ้าอย่าขึ้นสูง เจ้าอย่าขึ้นสูง เจ้าสิตก เจ้าอย่าขึ้นสูง อย่าขึ้นสูงลูก อย่าขึ้นสูง ความดื้อ ความซน อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อย่าสูงปานนั้น เดี๋ยวพ่อลงจักหน่อย ขึ้นมาเล่นอยู่หม่อง เอาดินเข้าเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย หม่องเทคาน ดื้อกะด้อลูกชาย หม่องนี่ก็แตก คือแตกว่ะ หม่องนี้เวลาฝนตกมันสิรั่วดอกพี่น้อง หม่องนี้ รั่วเป็นน้ำไหล ไหลอาบทีบเลย แต่กี้เฮาบ่ได้เอาบานใส่พี่น้อง เฮาก็เอาใส่สังกะสีใส่พี่น้อง แต่กี้นี่ 1,000 พี่น้อง บานก็ ดื้อขนาด โซนั่งได้จังไดวะ คนดื้อพี่น้องผู้ อุ้มเตื้อมเตื้อมอยู่ อ้าว สิตกแท้ๆ ตกแท้ ลงแท้ๆ ลงแท้ๆ โอ้ย สิงอเด้ โอ้ โทษขออภัยเด้อพี่น้อง อันลายตากะ ลูกชายดื้อเนาะ ทั้งสิถ่าย ทั้งสิอิหยัง ลูกชายก็ดื้อโพดโพ ลง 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 ลงซะ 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 ขาสั่นๆ นะ บ่วิดซะ ลงซะ โอ้ นั่นแหละ พาดพื้นจะหน่อย โอ้ ยืนเตื้อมเตื้อมอยู่ ปล่อยไปโลดพี่น้องเอ้ย ปล่อยไปโลด คนดื้อนี่ นี่ มื้อนี้พี่น้อง เอาลูกชายหนึ่งมื้อพี่น้อง สาวการ์ตูนบ่ว่างพี่น้อง แกะหมากขามขาย เปลี่ยนกันเอาพี่น้อง เฮาก็เลยเอามื้อนี้พี่น้อง โธ่ ความดื้อพี่น้อง ความซน ย่าง กำลังสิย่างนะพี่น้องเอ้ย ทกขาไปเลยเด้อพี่น้อง สังเกตพี่น้องนะ นั่น ย่างเลยนะพี่น้อง ย่างแล้ว ย่างแล้ว ใส่กำลังเฮียนย่างพี่น้อง โธ่ โธ่ ส่ง โธ่ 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 เฮียนย่างพี่น้อง ย่างมา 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 ข้างนี้ เอาไว้ ข้างไว้ ดื้อนะเฮ้ย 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 เตื่อม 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 เออ โอ้ สิออกเซยบ่นั่นน่ะ สิออกได้จังไดวะ อย่าดื้อนะโชค อย่าดื้อนะโชค อย่าดื้อนะ เจ็บนะ เจ็บนะ ดื้อคัก เบิ่งงัวพี่น้อง เพิ่นย้านงัวพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิกิน เฮาก็สิได้ เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีนะพี่น้อง บ๊ายบายเลย